ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะให้ผ่อนคลายลําคอบ่าไหลแขนหนึ่งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลายบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลยนะจ๊ะปรับท่าทางเราให้ถูกส่วน ให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายภาคบ่ายนี้อากาศก็ยังสดชื่นอยู่ไม่ร้อนไม่หนาวก็ลงสบายเหมาะในการจเจริญสมาธิภาวนามาก ให้ทำใจให้เบิกผ่านให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสยข้างวลในทุกสิ่งแล้วก็นึกถึงบุญทุกๆบุญที่เราทําผ่านมาในบุญญากริยาวัตถุสิบ มีวัตถุทานเป็นต้นแต่งแต่มีส่วนร่วมสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลถนนหน,นทางช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ให้ข้าวปลาอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคแต่เพื่อมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายกระทั่งไปถึงเนื้อนาบุญ เราทำบุญในแหล่งแห่งแทก็กยายนะแหล่งแห่งบุญเิเขตทอดกระถินบ้างว่าป่าบ้างวหวพระตาเป็นสังฆทานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะทุกทุกบุญแล้วก็บารมีสิบทัศ ทานบารมีสีบารมีในคัมมปัญญาิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาเบคาบารมรีที่เป็นความดีของเราทั้งหมดตั้งแต่ความดีเล็กๆขยายใหญ่ขึ้นในระดับปานกลางกระทั่งใหญ่ มารวมหมดเป็นดวงบุญใสๆสติดอยูในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นดวงใสใสใสคล้ายๆายายกับเพชรที่เจริญในแล้ว ไม่มีตำหนิเลยหรือ,อย่างน้อยก็ใสเหมือนกับกระจกบ้างน้ำแข็งบ้างคำค้างบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะให้ใสๆสสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันแต่ไม่แสบตาใสายเย็นมันแสงจันทร์ใีคืนมันเป็น,ปนมันนึกให้ติดเป็นนิสัยเลยนะจ๊ะในทุกกิริยาบททุกกิจกรรมใหม่ๆก็ ยากสักนิดหนึ่งแต่ไม่มากค่อยๆทำความคุ้นเคยไปตอนช่วงแรกๆก็จะเป็นความรู้สึกว่ามีอยู่ไปก่อนมีดวงบุญอยู่ไปก่อนนะจ๊ะเป็นดวงใสๆแล้วเราก็มันนึกบ่อยๆ นึกได้ทุกคนทุกแห่งแม้ในห้องน้ำล้าก็นึกได้จะอาบ้าำล้างหน้าแปรงฟันกับถ่ายได้ดังนั้นไม่บาปลเลยจ๊ะนึกไปอย่างสบายบายให้ติดเป็นนิสัยเลยใจจะได้ใสๆจากการที่เรานึกบ่อยๆ ให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้นะเรพระพมัมเป็นเรื่องสำคัญสาหรับชีวิตเราจริงๆทั้งทางโลกและทางดำถ้าใจของเราใส,สแล้วเนะี่ยความคิดของเราก็จะคิดดีคำพูดดีการกระทำดี ใจก็สบายกายก็สบายทั้งตัวเราแล้วก็สิ่งแวดลอ้อมก็จะปล่อยดีตามไปด้วยที่สำคัญคือตัวเราเนี่ยใจมันจะใสๆและก็ปลอคองใจด้วยบริกรรมเวานาสัมมาอรัง สัมาอรังสัมาอรังเลื่อยไปเลยให้ติดเป็นนิสัยนะจนกระทั่งมันเป็นอัตโนมัติเลยไม่ต้องมีใครมาเตือนเราเหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอย่างนั้นแหละเป็นนิสัยความใสก็จะค่อยๆถูก สั่งสมทีละเล็กทีละน้อยจากที่แต่เดิมเนี่ยเรานึกภาพไม่คอยออกหรือออกแต่ก็ไม่ค่อยชัดหรือชัดแต่ตึงมันก็จะค่อยๆปรับใจไปเรื่อยทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งใจมันหยุดสนิทติดตรงกลางและติดตรงกลางกายฐานที่เจ็ดไปเองแล้สักวันหนึ่งใจก็จะตกศูนย์เคลื่อน,นไปสู่ภายในแต่เราก็จะเห็น ความบริสุทธิ์เบื้องต้นเป็นดวงใสใสคล้ายกับที่เรานึกครั้งแรกแต่ว่ามันไม่เหมือนกันมันจะใสกว่าสว่างกว่าจัดกว่ามาพร้อมกับความสุขและความบริสุทธิ์ของใจอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นความบริสุทธิ์ในเบื้องต้นที่จะทำให้เราเกิดความพึงพอใจใจมันจะหยุดนิ่งๆนุ่นมๆเบาๆสบายๆแต่มั่นคงติดอยู่ในกลางนะมั่นคงแล้วมันก็จะเห็นนั้งหลับตาทั้งลืมตานั่งนอนยืนงก็เห็น ยูดตลอดเวลาซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ใจของเราก็จะมีหลักยึดแล้วก็จะเป็นที่พึ่งกับตัวของเราทั้งทางโลกและทางธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมันฝึกฝนนะจ๊ะในช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่ เพราะตอนที่ก็เราไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะทำได้ยากกว่าตอนที่แข็งแรงโดยเฉพาะช่วงท้ายของชีวิตตอนที่เราเจ็บเราป่วยเราไข้หมอพยาบาลผู้ไปเยี่ยมไข้ก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่งในระดับหนึ่งแต่ทั้งหมดเราต้องช่วยตัวของเราเอง ว่าเรามีที่พึ่งอยู่ภายในใจมันใสๆความวันไหวหรือประวันพลันพลึงในมรณะภยัยมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะความสุขสงบที่ได้จากใจหยุดนิ่งก็ถึงดวงตามายในหรือพระรัตนตรัยในตัวเป็นองค์พระใสๆจะทำให้ เราไปามรู้สึกอยู่เหนือความกลัวเพราะความสุขมันมาทุ่มทนแล้วก็จะคลายความผูกพันในทุกสิ่งจะไปหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นเรื่องร่างกายก็ไปเรื่องของหมอไปป่วยแค่กายแต่ใจไม่ป่วยใจก็จะใสๆใสมีความสุขเย็นอยู่ภายใน แล้วก็ภาพดีๆมันก็จะมาฉายให้เราเห็นในช่วงท้ายของชีวิตซึ่งจะเพิ่มความปิติสุขให้กับเราจะนํา้กตินิมิตสว่างนำเราไปสู่เทโวโลกโดยเฉพาะดุดสิตภูรีวงศ์วิเศษเกศประลมพุูริสัตที่เรามีเป้าหมายไว้พักกลางทางตรงนั้นมันก็จะไปได้ ตัวขอเราเองได้กำลังบุญซึ่งเกิดจากใจที่ใสๆเป็นตัวดึงดูดให้ภาพบุญภาพแป่งความดีมาฉายให้เราเห็นเพราะยังนช่วงนี้เรายังแข็งแรงอยู่ยก็ต้องมันฝึกเอาไว้ฝึกให้ชำนาญปิดเป็นนิสัยเลย ดังนั้นการเจริญสมาธิภาวนานี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อตัวของเราเองเดถ้าเรารักตัวเองและผู้อื่นก็จงฝึกใจให้หยุดนิ่งๆอย่างนี้แหละพอใจใสเรามีความสุขความสุขของเราก็จะขยายไปยังคนข้างเคียงสมาธิกในบ้าน ในที่ทำงานแล้วก็ทุกคนทุกแห่งมันจะเกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติเพราะนั้นภาคบ่ายนี้อากาศกำลังดีกำลังสดชื่นก่อนที่เราจะสร้างมหาธามบรมีเนี่ยก็ให้รักษาใจใสใสให้ถูกหลักวิชาของการสร้าง มหาทานบารมีก่อนทำกำลังทำและหลังจากทำแล้วใจตั้งบริรสุทธิ์ผ่องใสเพิ่มปิติใจในสิ่งที่เราได้ทำในช่วงนี้เป็นช่วงที่ก่อนเราจะสร้างมหาทานบารมีเพระพาะปัจจัยที่จะทำควาเราจะหามาได้นะมันลำบากโดยเฉพาะ ในช่วงนี้สิ่งเ,ดเรดเลามันทำให้เราหาทรัพย์ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องนำมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ประโยชน์สุขกับชีวิตของเราให้ได้มากที่สุดทั้งในปัจจุบันและชีวิตในอนาคตในสังสารวัตร ในช่วงที่เราจะเวียนว่ายตตยเกิดเราจะอดุดมสมบูรณ์ด้วยสมบัติต่างๆนั้นก็ได้การสั่งสมบาร,รมีความดีนี่แหละแต่เฉพาะโภคทรัพย์สมบัติซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบาร,รมีของเราต่อไปในอนาคตต้องเกิดจากทานบาร,รมีเมื่อเราได้ปัจจัยสี่มาแล้วเนี่ย ว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้วการตัดใจทำรรนี่ยิ่งยากกว่าเพราะทรัพย์นั่นคือความปลอดภัยของชีวิตแต่เรามองการไกลไปในพบชาติเบื้องเนอเราจึงนำมาบริจาคก็เป็นประโยชน์ทรัพย์ที่เราได้บริจาคสละในการให้นี้นำออกนี้จะเป็นประโยชน์ต่องานประศาสนา เพื่อเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนในโลกทั้งในภราโลกด้วยผูีิละโลกจากการมนุษย์ไปแล้วแม้จะอยู่ในภพภูมิในกน็ดีก็จะมีส่วนในบุญนี้เราจึงตัดใจทำด้วยความปิติใจเต็มใจปลื้มใจหลักวิชาเนี้ จะทำแล้วต้องใจใสใสต้องปรืมใจสมบัติมันจะได้เกิดขึ้นได้ง่ายทำน้อยก็ได้เยอะทำเยอะก็ได้มากเพิ่มขึ้นไปเป็นทับทวีนี่ก็เป็นหลักวิชาที่พระสมมติมมเจ้าที่เป็นคนพบแล้วก็มาถ่ายทอดให้พวกเราฟังหลวงพ่อก็นมาถ่ายทอดต่อโดยย่อ พราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องรักษาใจให้ใส่ใสใจที่ใส่เนี่ยมันจะเนื่องไปถึงความบริสุทธิ์ซึ่งจะเป็นที่หมางรูปสมบัติทรัพสมบัติและคุณสมบัติที่ประณีตเพราะใจซึ่งเป็นฐานรองรับบุญนะมันประณีตและความประณีตที่ ง่ายตรงรัดประหยัดสุดประโยชน์สูงก็คือใจหยุดนี่แหละที่เกิดจากการทำสมาธิมันปราณีตละเอียดบริสุทธิ์ครับปราณีตในชวลาดได้สมบัติจะเป็นรูปสมบัติรูปสมบัติคือกายมนุษย์หยาบก็จะปราณีตละเอียดอ่อนงดงามถูกส่วนสมส่วน แข็งแรงอายุยืนสร้างบารมีไปได้น,นานๆผิวพรรณัน,น,นะก็าจะผ่องใสมันปราณีตละเอียดสมบัติก็จะได้อย่างง่ายไม่ต้องทำงานหยาบหยาบที่ทำไปต่อสู้ดิ่นลนมากมายเนี่ยได้มาอย่างง่ายๆเพราะมันละเอียดใจเราละเอียด สมบัติที่ได้ก็จะปลรนนิดได้อย่างละเอียดอ่อนไม่ได้แบบลำบากลำเค็นหรือแบบทุกขลาบคุณสมบัติดวงปัญญาก็เหมือนกันมันจะแจ่มแจ้งโดยตัวนตัวเองการเรียนรู้แรงต่างก็ง่ายเพราะฉะนั้น การทำใจใสใสทั้งสามวันละและทุกๆวันละที่ตามระลึกนถึงจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำนะมันเป็นหลักวิชาที่มนุษย์ทั่วไปในโลกจะรู้ได้ยากนอกจากศึกษาคำสอนของพระสมสมบุรท์เจ้าแล้วลงมือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยรักษาใจให้ใสใสตรึกนึกถึงดวงใสหัจใจยหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสแล้วก็เภาวนาสัมมาหรังเรื่อยไปส่วนใครคุ้นเคยกับองค์พระจะตรึกองค์พระแทนก็ได้ ถ้าใครชอบหยุดนิ่งอย่างสบายๆแล้วก็หยุดนิ่งเฉยๆใายเข้ากลางได้ก็หยุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเคลื่อนเข้าไปตรงกลางกลางเองเป็นไปโดยอัตโนมัติเป็นต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ ก็อนนี้เราก็นึกน้อมอาปัจจัยแตยธรรมปัจจัยทตยธรรมที่เรานำมาสร้างมหาธรรมละมีนะน้อมไปไว้ในกลางกายของเรานะจ๊ะกลางดวงบุญใสือกลางองค์พระใสๆสนึกนิดเดียวที่เราจะนำมาถวายวันนี้นะ เราไปเอาบุญละเอียดชั้นหนึ่งก่อนค่อยเอาของหยาบมาเอาบุญหยาบอีกชั้นหนึ่งน้อมไว้ตรงกลางกายกลางดวงธรรมกลางกายที่เราเข้าไปถึงหรือกลางดวงบุญได้เป็นบริกรรมนิมิตนึกอย่างจะไปสบาย แล้วก็อารัธนามหาปูชนิยาจารย์ทุกท่านมีเป็นเด็กว่กุหลงปูแล้วมงคนเทพุทธิสดทันทัศโรผู้คนพระวิชาธรรมกายแล้วก็ทีมของท่านมีคุณยาจางก็เราเป็นต้นอารัธนาท่านให้นำบัตใจในทายธรรมนี้เนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระธรรมกายของพระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนในอายตนะนิพพานนับประสงค์ไขพระองค์ไม่ท้วนที่มีพระธรรมกายปรากฏอยู่ในอายตนะนิพพาน ให้น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็คุมบุญนี้นะให้กับพวกเราให้ได้พ้บุญในปัจจุบันซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสาเร็จของเราในชีวิตทั้งในปัจจุบันและในภพชาติเบื้องหน้านะ บุญแก้ไขวิบากอรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกสโ่โกรกไปสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปหมดให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวได้สร้างบาร,รมีเป็นนานๆจะประกอบธรุรกิจการง,งานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ไปประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์เึ่ง,ง่ายใกายคล่องกำไรง,งามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมหาเศรษฐีคู่บุญคำยุนุษษษษษษษุ้สศาสนาวิชาธรรมกายปฏิบัติธรรมะไอพบละธรรมกายอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะหรือวิบากกรรมวิบากมาร ทังที่ไม่เหมาะสมต่อการสร้างบารมีของเราก็ลื้อออกหมดจกอนุภาพแห่งบุญที่เราได้ทำทุกๆบุญและบุญที่เราทำปัจจุบันก็ตั้งซ้อนผังใหม่ให้เป็นบางที่เหมาะสมต่อการสร้างบารมีที่สมบูรณ์เปนรูปสมบัติทรัพสมบัติคุณสมบัติ ลาบยอดเสลเสริญสุขมรคลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้นให้ติดในกลางกายทุกทุกกายกเราให้หนานแน่นทีเดียวแล้วก็คุมบุญไปอุทิศไปให้กับบรรพบุรุษบุพกาดีหมู่ญาติสนิทมิสหายและสัมพันธ์ชนที่ล่วงรับไปแล้ว จะอยู่ในภพภูมิในก็ให้มีส่วนแห่งบุญนี้ทุกมากก็ให้ทุกน้อยทุกน้อยก็ให้พ้นทุกที่มีสุขอยู่แล้วสุขน้อยก็ให้สุขมากสุขมากก็มากยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเ,เพราะนั้นตอนนี้เราก็ทำใจให้ใสใส หยด่นิ่งอยู่ในกลางกายในขณะบุญกระแสฐานแห่งบุญบังเกิดขึ้นที่กลางกายของเรานะจ๊ะอธิิฐานจิตตามใจชอบกันทุกๆคน